จากน้องใสๆจ้าพี่บุญเรืองจากลูกวันเนาะสวัสดีครับคุณเบสจากลูกทรงพลเจ้าหัวเราะค่อยบอกเออแม่เป็นแม่แม่ย่อมทำให้ลูกได้อยู่แล้วแม่เก็บถ้วยเก็บชามล้างให้ลูกได้อยู่แล้วแต่แม่ขอกุ้งสักตวงได้บ่ <laughs> สวัสดีครับพวงระยา เออจากลูกอนุสรณ์เนาะสบเออสวัสดีน้องสามารถจากสาวอินจ้าคุณอนุสรณ์จากลูกเบสเบสใจจริงชาแนลนะ เออคุณสามารถจ้าจากลูกวันค่ะน้องสาวอินคนงามจากลูกทรงพลลูกวิไลคนสวยมาแล้ว สวัสดีค่ะแม่สายทองคนงามสวัสดีจ้าลูกวิไลคนงามคนสวยของแม่คนคนใจฟูคนใจหล่อนะจ้าแล้วก็คนใจสวยด้วยเรียกให้หมดเลยเออเห็นพี่จงแล้วเห็นก่อนย่าอีกผมเห็นแล้วค่ะแล้วมาถามทำไมเดี๋ยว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 จะโดนไม้หน้าสามไม่ใช่หน่อยเออ สงพลทรงพลจากลูกสาครเดี๋ยวจะโดนไม้หน้าสามไม่ใช่หน่อยพวง เออไม้สามหน้าไม่ใช่หน้าสามสิไม้สามหน้าเนาะน้องฟ้าแฟนพี่อนุสรณ์คนเดียวไงคะใช่ใช่ใช่
พันพันไทยบางนอกเด้อเด้อเด้อ
น้องฟ้าก็คือฟ้านั่นแหละเขาจะมีหลายชื่อ เออนางร้อยชื่อพี่ตั้งให้เขาว่านางร้อยชื่อเข้ามาได้เบอร์สี่สี่จ้าจ้าลูกสาวแม่พวงแม่พวงจากลูกสาครนะคะ สวัสดีพี่จงจ้าจากคุณอนุสรณ์ลูกอนุสรณ์เนาะสวัสดีนะคะคุณทรงพลจากลูกวิไลคนงามจ้า พี่สาครเจ้าจากลูกวันพี่ดีนาจากลูกเบสรวยตังรวยตังบวกบวกมาขอบคุณค่ะ น้องดีนะจากลูกสาครเด้อ สวัสดีพี่ทรงพลจากลูกสาวอิน
บ้านเกิดลุงพล บ่ลืม
สวัสดีนะคะคุณอนุสรณ์จากลูกวิไลจ้า ไม่ใช่ปิดเสียงอีกล่ะ ต้องเหลือบมองอยู่เรื่อยๆมันบางทีเราอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วลืมมองไง เออคุณวานจากคุณบุญเรืองจ้าก็ฝากบ้านคุณบุญเรืองด้วยนะเออแต่คุณบุญเรืองน่าจะผ่านแล้วแหละหลายวันแล้วนี่ ใช่ไหม คุณอนุสรณ์จากลูกวันนะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่วิวิไล จากลูกรวยตังนะคะรวยตังรวยตังจ๋า พี่วานจากลูกเบสจ๋าสวัสดีนะคะพี่สาครจากลูกวิไลคนงามจ๋าก็ฝากบ้านลูกวิไลกันด้วยเด้อดูฟังเสียงแม่สิฟังกันรู้เรื่องไหมเนี่ย เพลงมันดังเกินไปไหมเนี่ยเกาะพี่พี่สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ คุณสมีหลาจ๋า ไม่สบายเหมือนกันเลยเสียงแหบเสียงแห้งเหมือนกันเนี่ย ดื่มน้ำอุ่นๆนะคะ คุณสมีหลาดื่มเยอะๆด้วย
ต่อไป
นะคะ
ฟังฝัน
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็น้ำมันนุ่งมะนาวอะดื่มเข้าไปเลย เมื่อคืนนี้ฟังเพลงรู้สึกว่าจะเสียงแหบๆเนาะ มันฟังออกนะคะ
กว้างใหญ่เหลือล้น ผู้ไทย
น้องดีนะจากเจ๊อุไรจ๋าน้องวิไล เออจากลูกสาครเกาะพีพีกระบี่พี่จงสวัสดีครับจากเกาะพีพีจ๋า สวัสดีครับคุณวิไลจากลูกอนุสรณ์เนาะสวัสดีนะคะพี่วิไลคนงามจากลูกวิไลจ๋า เออคุณวิไลครับจากลูกเบสจ๋า ครับพี่วิไลจากลูกสามารถ <coughs> ลูกสามารถเมื่อคืนนี้แม่แม่ดูอ่ะเออยอดมันหายไปไหน หรือว่าหรือว่าเออคือถ้าเกิดว่ามาได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะบอกว่าหนึ่งจุดหนึ่งอย่างเงี้ยแม่อาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ
เออนะ ลุงพันไทยบ้านนอกเออนะเออ
ฝากบ้านแม่อ๋องกันด้วยนะคะแม่แม่อ๋องก็โดนงูกินหางนะก็ต้องรีบทำเวลาอีกเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วมันก็จะไม่ทันเวลานะคะ ก็ฝากบ้านแม่อ๋องกันด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้กันทุกๆบ้านเนาะเราเป็นเพื่อนกันเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะจ๊ะรักใครชอบใครก็จับไม้จับมือเลยพี่สาครพี่สมีหลาจากลูกดีน่าจ๋า สวัสดีครับพี่วานจากลูกอนุสรณ์นะลูกเบสลูกเบสหัวเราะหัวเราะแม่ไหมเนี่ยเออแม่ไออย่างดังเลยนะเมื่อกี้นี้เออพูดไปพูดมาเสียงมันก็จะไม่มีเนาะ